ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ช่วงวันที่ 16-30 กรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะใน2สัปดาห์นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายก็จะมีให้เราต้องเข้ามาต้องแบกรับภาระเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะไม่ว่าจะคนในครอบครัวหรือเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายของตัวเองก็ตามหรือว่าภาระค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวก็ตามแต่ไม่ต้องห่วงไปนะคะมันจะมีเงินที่เข้ามาให้เราแบบเฉียดฉิวอะคือเราแบบ เขาเรียกว่าเราจะไม่ตกอะคือหมายถึงว่ามันมีภาระใช่ไหมมีภาระเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาแต่ว่ามันสามารถผ่านไปได้สามารถผ่านไปได้เลยหรือ งวดวันที่16กรกฎาคมนี้อาจจะมีโชคลาภให้เราเข้ามาได้ชุ่มชื้นหัวใจทำให้เราเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าประทังชีวิตคือหมายถึงว่าสามารถใช้ชีวิตไปได้คือไม่ได้สะดุดหรือติดขัดอะไรมากค่ะคือมีภาระจริงแต่ก็มีเงินให้เข้ามาใช้จ่ายเหมือนกันเนาะและในเรื่องของอารมณ์ตัวเองในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเราอาจจะมีอารมณ์ร้อนใน2สัปดาห์นี้นะอารมณ์ร้อนหรือว่าอาจจะมีเรื่องโรคเครียดนะคะโรคเครียดในเรื่องของการงานอาจจะเรื่องของการเงินด้วยเพราะว่าเงินอาจจะเข้ามาเข้าออกแบบเร็วอะเข้ามาเร็วแล้วก็ออกเร็วจนเรารู้สึกเครียดทำไมไม่มีเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกว่าไม่ต้องเครียดไปช่วงนี้มันมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายแต่อาจจะไม่ได้เหลือเก็บมากนักฉะนั้นไม่ต้องเครียดนะคะแค่มีให้เรามาใช้จ่ายไม่สะดุดไม่ติดขัดแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้เราต้องเคลียร์หรือแก้ไข ฉะนั้นนะคะตอนนี้ต้องตั้งสตินะอย่าใช้อารมณ์ในการทำงานนะคะอะไรที่มีปัญหาเข้ามาเราค่อยๆแก้นะอย่าใช้อารมณ์ร้อนอย่าพูดอะไรที่แบบว่าไม่รักษาน้ำใจคนน่ะแนะนำนะคะให้ สวดมนต์เยอะๆนะหรือถ้ามีโอกาสไปปฏิบัติธรรมใน2สัปดาห์นี้สำหรับคนวันจันทร์น่ะยิ่งดีเลยนะแล้วว่าบางคนน่ะถ้าสมมติรู้สึกผิดหวังอะไรมากๆหรือเครียดอะไรมากๆให้สวดมนต์หรือหาเวลาไปปฏิบัติธรรมหรือว่าไปวัดก็ได้นะคะไปทำบุญก็ได้นะอันนี้นะคะคือดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ